สวัสดีครับ วันนี้พามาดู ลูกไก่นะครับ รุ่นจะส่ง กลางเดือนที่จะถึงนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็น พายงามแดงหล่อเขาลือลั่นนะ ครับ8ตัว มาดูอีกชุดหนึ่งครับ ชุดนี้จะเป็น พายงามสาเบิร์ดเยียร์ซิ่งอะ ตัวผู้ครับตัวนี้ สวยครับเยียชัดเจนเลยครับ ตัวเล็กก็ตัวผู้ครับ ชุดนี้จะมีตัวผู้3ตัว นอกนั้นมีแต่ตัวเมีย ตัวผู้3ตัวตัวนี้2นี่ครับตัวหนึ่ง ครับ เยียเหมือนกันนะครับเยียทุกตัวนะครับชุดนี้ ดูครับแข็งแรงสมบูรณ์ดีครับ รุ่นนี้พร้อมส่ง กลางเดือนหน้า ครับ ความแข็งแรงครับ ฝนตกนะครับขนาดฝนตกทุกวันนะครับ ครับ ฝนตกเพิ่งจะหยุดเอาออกมาอาบแดด สวยดีครับ ขอบคุณครับ